สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กุ้งพลอยพูดกลางไลฟ์สดรอหนุ่มศรรามเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ทำเอาหลายคนต่างพากันจับตาสำหรับความสัมพันธ์ของคู่อดีตสามีภรรยาหนุ่มศรรามกับกุ้งพลอยกนิษฐรินหลังจากที่ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายได้ออกมาโพสต์ขออนุญาตบุตรสาวน้องวิจิขอจีบป๊าป๊าหนูได้ไหมชมเป็นผู้ชายที่น่ารักขอชวนไปออกเดทท่ามกลางแฟนๆที่อยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีต่างก็ลุ้นและเชียร์กันยกใหญ่เพราะอยากเห็นเป็นครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพ่อแม่บุตรอีกครั้งและสุดกุ้งพลอยก็ได้ประกาศเดินหน้าจีบอดีตสามีกลางโซเชียลอีกครั้งระหว่างไลฟ์ขายยางรัดผมและที่คาดผมผ่านทางช่องทาง TikTok มาม่าวิจิโดยบอกว่าหนูรอเวลาได้เวลาที่เขาใจอ่อนหนูรอได้เพราะหนูรักเขารักเขาคนเดียวถ้าไม่ได้รักเขาป่านนี้ก็มีคนอื่นไปแล้วของดีมันก็ต้องได้ยากบางทีอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ต้องได้ล้อเล่นพูดไปอย่างนั้นแหละเขายังไม่รับนัดเลยไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าช่วยเชียร์หน่อยนะคะถือว่าสงสารกุ้งพลอยเถอะสู้ต่อไปค่ะจะจีบค่ะจะหน้าด้านจีบจะมั่นหน้าจีบค่ะแต่ถ้ารู้ว่าเขามีคนที่อยู่ในใจมีคนที่เขารักแล้วก็จะถอยให้เพราะว่าเราทำตัวไม่ผิดศีลธรรมถ้าเขาไม่มีก็ต้องลองไงแต่ถ้าเขามีก็ถอยค่ะเพราะเรารู้จักคำว่าศีลธรรมหนูสู้ค่ะการออกศึกรบครั้งนี้ถึงหนูจะสู้ด้วยตัวคนเดียวหนูต้องชนะต้องชนะค่ะพูดพร้อมหัวเราะว่าหนูไม่หวาดหวั่นกับอะไรหนูไม่กลัวหรอกหนูไม่กลัวแม้ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วยหนูก็ไม่กลัวเพราะว่ามีคนที่เห็นด้วยอยู่หนูมีกำลังใจจากตรงนี้ค่ะออกรบออกศึกครั้งนี้หนูต้องชนะอย่างน้อยเราก็ต้องลองก่อนถูกไหมคะอ่านคอมเมนต์ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเห็นไหมรักนะจีบอะไม่หวั่นหวั่นรอก็จะเดินหน้าต่อไปเพราะมีคนให้กำลังใจเยอะมีคนบอกมันหน้าเขายังไม่คิดเหมือนที่เธอคิดเลยเขาไม่เคยมีเธอเขาไม่เคยพูดถึงเธอก็เขาไม่เคยพูดอะแต่เราต้องแสดงไงเพราะเราจะจีบเขาไงถูกไหมคะเราก็ต้องลุยสิเขาไม่ต้องพูดเดี๋ยวเราพูดเองเราคนจีบไงหน้าที่เราจีบให้เขาใจอ่อนเรามีหน้าที่แค่นี้จริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ